สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Teachers as Learner อีกครั้งนะครับ ในรายการตอนที่ผ่านมาเราได้ไปเยี่ยมชมอู่ซ่อมรถที่เด็กๆ และคุณครูได้ร่วมกันเล่นบทบาทสมมุติ ซึ่งแน่นอนครับว่าไม่ใช่แค่สนุกสนานเท่านั้น แต่เด็กๆ และคุณครูยังได้เรียนรู้ร่วมกันอีกด้วย เด็กๆ ได้ฝึกประสบการณ์ และคุณครูก็ได้รับฟังเด็กๆ อย่างตั้งใจ และในวันนี้ครับเราอยู่กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านครับ ท่านแรกอาจารย์ดรอัญมณีบุญซื่อ อาจารย์ประจำสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ภาควิชาหลักสูตรและการสอน คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และอีกท่านหนึ่งครับ คุณครูโอขวัญชนกเกษรบัว นิสิตปริญญาโท คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ อาจารย์ครับคำถามแรกเลยเนี่ยจากที่ผมได้ดูคลิปสารคดีไปนะครับ การเล่นบทบาทสมมุติเนี่ยนะครับพ่อแม่ลูก ขายของแน่นอนแหละว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านคงเคยเล่นกันตอนเด็กๆมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับอาจารย์ทำไมเราถึงต้องจัดให้มันมาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนนะครับ
คือมุมบทบาทสมมุติเป้าหมายเนี่ยคือการที่เราจะได้รู้จักเด็ก เพราะในมุมบทบาทสมมุติมันจะเป็นการจัดกิจกรรมที่ให้เด็กเล่นสื่อสองแบบ
ครับ
สื่อแบบแรกเราเรียกว่าเป็น toys toys คือสื่อที่จำลองของจริงจากในชีวิตของเขาเช่นบ้านของเล่นรถของเล่น อะไรที่จากของจริงและย่อให้เล็กลง แล้วเด็กได้สะท้อนสิ่งที่เขารับรู้สิ่งที่เขาเข้าใจจากสิ่งรอบตัว ส่วนสื่อตัวที่สองที่จะมีในมุมบทบาทสมมุติคือสื่อปลายเปิด หรือบางทีภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า play things คืออะไรก็ได้ที่อยู่รอบตัวเด็กเด็กเล่นได้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นลิปสติกคุณแม่ดินสอโน้ตบุ๊ก iPad สื่อเหล่านี้พอเข้ามาปั๊บเนี่ยแบบแรกเด็กจะสะท้อนความเข้าใจที่มีต่อชีวิตรอบตัว
ครับ
แต่แบบที่สองเนี่ยมันจะสะท้อนตัวจินตนาการที่เขาสรรสร้างขึ้นมาผนวกกัน
อืม
อันพอมุมนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ครูและเด็กจะได้ก็คือเกิดการเข้าใจว่าเนื้อตัวที่แท้ ความคิดที่แท้ ธรรมชาติที่แท้ วิถีชีวิตที่แท้ของเด็กเป็นอย่างไร เพื่อนำไปสู่การเข้าใจและนำไปสู่การพัฒนาและช่วยเหลือเด็ก
สำหรับครูโอล่ะครับ
พอเรารู้แล้วว่าเด็กเราชอบการเล่นบทบาทสมมติแล้วก็จับแล้วก็สอดแทรกการเรียนรู้ของเด็กเข้าไปกับกิจกรรมนี้ได้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ไม่ใช่แค่เด็กตื่นเต้น ครูก็ตื่นเต้น มันเป็นการเรียนรู้ที่ตื่นเต้นด้วย แล้วก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมกับกิจกรรมต่างๆ
จากที่เราได้คุยกันเนี่ย เราจะมีแนวทางในการส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กๆโดยการใช้บทบาทสมมุติได้ยังไงบ้างครับ
หัวใจของมุมบทบาทสมมุติก็คือทุกอย่างต้องเริ่มมาจากเด็ก เพราะว่าถ้าไม่ได้อยู่ในความสนใจของเด็กแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นมุมร้างที่ไม่มีใครสนใจ
ครับ
เสร็จแล้วของที่จะใช้ในมุมเนี่ย จะหาได้จากที่ไหน ง่ายที่สุดคือการไปซื้อ แต่จริงๆแล้ววิธีที่ง่ายกว่านั้นได้เนี่ยก็คือการให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการหาของมาใช้ในมุมบทบาทสมมุติ
อืม
ทีละชิ้นสองชิ้นจากแต่ละบ้าน
ครับ
ก็สามารถเป็น10ซึ่งครูไม่จำเป็นต้องไปซื้อหา
อืม
แถมเป็นของที่เขาสนใจเองด้วยซ้ำคราวนี้วิธีการ ถ้าให้ดีที่สุดมันเป็นความคิดของเขาเขาก็ต้องเป็นผู้ที่จะคิดวิธีการเล่นของเขาเอง คราวนี้ครูก็ต้องมองย้อนตัวเองละแล้วบทบาทของครูล่ะจะเป็นอย่างไร ตามหลักแล้วถ้าเราต้องการรู้เกี่ยวกับเด็กเราก็ต้องเปิดอิสระให้เขาเล่นมากที่สุดตามสิ่งที่สนใจ เราอาจจะเข้าไปชวนคุยด้วยการตั้งคำถามอย่างในคลิปเนี่ยเขาจะตั้งคำถามชวนคิดต่อเผลอๆบูรณาการไปสู่ คณิตศาสตร์ก็ดีภาษาก็ดีเช่นที่เขาชวนนับจำนวนลิตรที่เพิ่มมากขึ้นแต่อีกสิ่งที่ประทับใจมากกับคลิปนี้ก็คือว่า
อ่าครับครับ
คุณครูร่วมเล่นกับเด็ก
อืม
ปกติเนาะโอ้เนาะคุณครูพอ ปล่อยเด็กเข้ามุม
มันเป็นช่วงทำงานของคุณครูค่ะ <laughs> พอเด็กเล่นปุ๊บ
ครับ
เคลียร์งาน
แต่ในคลิปวิดีโอนี้ ผมก็ประทับใจเหมือนกันนะฮะที่คุณครูก็ไปนั่งด้วยไปเล่นด้วย
เผลอๆทำตามที่เด็กบอกเด็กเขาภูมิใจนะ
ครับ
พอเด็กบอกว่าคุณครูต้องทำอย่างงู้นเหมือนเราเป็นผู้รับคำสั่งเนี่ย
ครับ
เขายิ่งคิดใหญ่เลยว่าจะทำยังไงแล้วคุณครูก็แถมโยนสถานการณ์กลับว่า โอ๊ยแล้วแก้ปัญหายังไงล่ะ
อืม
ตรงนี้ทำให้ครูได้เห็นว่าเด็กเนี่ยเขามีวิธีคิดหรือเขาเข้าใจผิดในเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
และนำไปสู่การช่วยเหลือทีหลัง
ครูโอมีอะไรจะเสริมอีกไหมครับเกี่ยวกับแนวทาง
ก็ ที่เหมือนอาจารย์จำนี้บอกคือมีให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมค่ะลองเลยค่ะไม่ต้องกลัวค่ะพื้นฐานผู้ปกครองทุกคนคืออยากให้ลูกตัวเองเรียนรู้เต็มที่แล้วเขาอยากช่วยมากๆค่ะทำให้เราประหยัดงบโรงเรียนอันนี้สำคัญค่ะ
ครับ
<laughs> เบาแรงครูแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยเขาจะมีส่วนร่วมเพราะเขารู้ว่าในห้องเรียนอะไรเขาจะมีหัวข้อคุยกับลูกเน้นการร่วมมือจากผู้ปกครองเยอะๆจะได้ส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนด้วยค่ะ
ครับ ดีเลย ดีเลย
แต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าการตั้งกฎกติกากับเด็กๆเรื่องใช้ของของผู้อื่นเล่นอย่างไรแล้วก็ใช้อย่างไรถึงจะปลอดภัยแล้วก็ไม่เสียหายค่ะแล้วก็เน้นให้เขารักษาของของผู้อื่นแล้วก็ของตัวเองด้วยค่ะ
ครับได้ฝึกเยอะมากเลยนะ ครับทีแรกผมคิดว่าโอเคเล่นบทบาทสมมุติเรียนรู้ไปแล้วก็จบแต่ไม่ใช่ใช่ไหมฮะผลโดยอ้อมของการจัดบทบาทสมมุติโดยที่คุณครูและผู้ปกครองมีส่วนร่วมเนี่ยมันจะสร้างความสัมพันธ์ได้ด้วย ทีนี้ผมอยากจะรู้ว่าตอนที่ปล่อยให้เด็กๆเล่นเนี่ยฮะ เราสามารถสังเกต อะไรได้บ้างจากเด็กๆอะครับอาจารย์
ก่อนที่เราจะสังเกตได้เราต้องรู้ ข้อมูลพื้นฐานของเด็กก่อน
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นในปัจจุบัน อาจจะไม่ใช่ตัวตัดสินว่าเขาเป็นแบบนั้น
อือฮึ
เช่นเขาเล่นซนเขาก้าวร้าวในความคิดเราตีความโพะเขาก้าวร้าวปาของ
ครับ
แต่ถ้าเรารู้ที่มาที่ไปของเขา รู้ประวัติเขาก่อน เราจะรู้เลยว่าที่เราสังเกตเห็นตรงนี้ มันเป็น เงื่อนไขหรือผลพวงจากอะไร แล้วการสังเกตเนี่ยค่ะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือสังเกตดูทั้ง4ด้าน ร่างกายอารมณ์สังคมปัญญา
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นการสังเกตภาพใหญ่ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้สังเกต มากไปกว่านั้น คือสังเกตเบื้องหลังความคิดและความรู้สึก ว่าทำไมเขาคิดอย่างนี้ เขารู้สึกอย่างนี้ นั้นการที่ครูไปร่วมเล่นกับเขา แล้วไป คุยกับเขาเนี่ยค่ะ มันจะนำไปสู่การสังเกตเชิงลึก
อือฮึ
เกี่ยวกับเด็กคนนั้นๆ อารมณ์รุนแรง อารมณ์เศร้าหมอง อารมณ์หดหู่ อารมณ์น้อยใจ หรืออารมณ์ที่คาดหวังแล้วไม่ได้ มันจะออกมาหมดเลย ในขณะที่เด็กเล่น ตัวนี้ค่ะ มันเป็นวิธีการตัวหนึ่งที่นำไปสู่การช่วยเหลือเด็กที่มีความต้องการโดยเฉพาะในเรื่องของพัฒนาการด้านอารมณ์สังคม
อืมก็คือสังเกตพฤติกรรมของเด็กๆแล้วก็
ทั้งภายนอกและตัวข้างในของ
ภายในแล้วคุณครูโอล่ะฮะสังเกตอะไรจากเด็กๆบ้างครับ
เหมือนที่อาจารย์บอกเลยค่ะสี่ด้าน แต่ว่ามันจะมีปัญหาอีกแล้วค่ะ คือว่า
ครับ
บางทีคุณครูเนี่ยจริงจังแต่ว่าในเวลานั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าเด็กๆเล่นทำผมกันเคยให้เด็กๆเด็กๆอยากทำเล็บคุณครูเด็กๆทาเล็บอยู่
ครับ อ่า
พอเด็กพูดคิวปุ๊บไม่ใช่แบบหยุดทาก่อนค่ะ แล้วก็จด
โอ
เด็กจะรู้สึกว่าครูไม่เห็นจริงจังเลยอ่ะนี่คือเป็นลูกค้าอยู่นะ
้ <laughs> อ๋อ
แล้วนี่
ครับครับ
คนทาอยู่แล้วเล็บยังไม่แห้งทำไมคุณครูไปจด เด็กเขากำลังอินมากกับบทบาทของเขา
อืม
แล้วเขาจะรู้สึกว่าไม่อยากเล่นกับครูแล้ว
ครับ
คุณครูก็ต้องแยกบทบาทของตัวเองว่า โอเคเดี๋ยวเราจะจำไว้ก่อนช่วงที่เด็กแล้วก็ค่อยไปบันทึกทีหลัง หรือว่าคอยบันทึกอยู่ห่างในช่วงที่เด็กกำลังเล่นเป็นกลุ่มใหญ่ หรือว่าช่วงที่เราไม่ได้เข้าไปอะค่ะ
และจากข้อมูลที่ได้เนี่ยจากการสังเกตเราจะนำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์ต่อยังไงได้บ้างครับ
คือมันจะมีในการต่อในแบบระยะสั้นกับระยะยาว
ครับ
ถ้าระยะสั้นเนี่ยก็คือพฤติกรรมหรือทัศนคติอะไรที่ควรจะแก้ไขอย่างรีบด่วนเนี่ยแต่มันจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการคุยกับผู้ปกครอง ว่าเราจะช่วยเหลือ เด็กอย่างไร เพราะการช่วยเหลือที่ดีที่สุดคือการทำงานร่วมกันระหว่างบ้านโรงเรียน
ครับ
และก็เด็ก ส่วนข้อมูลเบื้องต้นในระยะยาวเนี่ยก็นำไปสู่การพัฒนาหน่วยการเรียน เรื่องอะไรที่เด็กเขาสนใจ เรื่องอะไรที่นำไปสู่การพัฒนาเด็ก ที่พอเขา จับเรื่องนี้ปั๊บเนี่ยโอ้โหก็แตกไปสู่เรื่อง ไม่ว่าจะคณิตวิทย์ภาษา
ครับ
สังคมได้เยอะมากเนี่ย ตัวนี้น่าจะเอามาทำเป็นตัวโปรเจกต์ต่อไปไหม
อืมคุณครูโอมีการนำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้อะไรบ้างไหมฮะ
ข้อมูลเป็น2ส่วนค่ะคือข้อมูลของเด็กเห็นเลยว่าเด็กได้อะไรบ้างพัฒนาอะไรขึ้นบ้างหรือว่าเขามีความคิดพื้นอารมณ์ของเขาเป็นยังไง
ครับ ครับ
อันนี้คือที่อาจารย์พูดไปแต่ส่วนที่2ก็คืออีกอย่างที่สำคัญคือสะท้อนตัวครูครูเป็นอย่างไรต่อเด็ก
อืม
บางครั้งในบางบทบาทนะคะเคยแอบดูเขาเล่นเป็นครูกับนักเรียน
อ่าฮะ
เด็กพูดเหมือนครูเปียบเลยค่ะเหมือนที่เราพูดกับเขา
อ๋อ ครับ
สะท้อนครูและถ้าครูรู้สึกเหนื่อยว่าทำไมเล่นแล้วไม่เก็บ อันนี้ก็พังอันโน้นก็พังเล่นวุ่นวายทะเลาะกันเพราะว่าที่จริงเราย้อนกลับมาดูตัวเองว่า เราไม่ได้ฝึกเขาหรือเปล่า เราไม่ได้เตรียมเขาให้พร้อมสำหรับการทำกิจกรรมนี้หรือเปล่าใช่ค่ะนี่ก็คือประเมินได้ทั้งสองฝั่งก็คือตัวครูแล้วก็ตัวเด็ก
ครับครับ ในบริบทจริงๆเนี่ยเรามีการ กำหนดระยะเวลาตายตัวไหมครับอย่างในคลิปวิดีโอนี่ก็จะใช้เวลาประมาณสัก3สัปดาห์ ในการเล่นบทบาทสมมุติที่เป็นอู่ซ่อมรถ
อันนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดมุมประสบการณ์นะคะ
ครับ
มุมประสบการณ์เนี่ยมักจะมี2ลักษณะ
ครับ
คือ มุมที่ต้องมีตลอดปีในห้อง กับมุมที่เปลี่ยนไปตามเรื่องที่เด็กสนใจ
ครับ
ซึ่งถามเรื่องระยะเวลาเนี่ย ถ้าในประเทศไทยเราเนี่ยบางครั้งก็จะสั้นๆ บางครั้งก็ 2-3 วัน บางครั้งก็สัปดาห์หนึ่ง หายากที่จะไปถึง 2 หรือ 3 สัปดาห์
อืม
การที่จะไปถึงแบบนั้นได้แสดงว่า ครูตั้งใจจะสอนแบบโครงการ แล้วมุมอันเนี้ยไปตอบโจทย์ในเรื่องของโครงการในหน่วยการเรียนด้วย อันนี้จะเป็นลักษณะหนึ่งนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งของระยะเวลาก็คือระยะเวลาต่อวัน
ครับ
ระยะเวลาต่อวันคือเด็กแต่ละวันในแต่ละวันเล่นได้แค่ไหน อันเนี้ยครูส่วนใหญ่บางทีเล่น 15 นาทีก็มี
15นาที
ซึ่งเด็กแทบจะไม่ได้ทำอะไร
ครับ
ก็ไปถึงไปจับอ้าวเปลี่ยนมุม
ครับ
อันนี้อยากจะฝากเลยอะค่ะว่า
อืม
ถ้าอยากให้เกิดผลแบบในคลิปวิดีโอเนี่ย ขอเวลาให้เด็กเล่นได้นานขึ้น ประมาณ 45 นาทีเนี่ย จะดีมากเลย
อืม
ไม่งั้นนะจะไม่ได้เห็นแบบในคลิปนี้เด็ดขาดเลย ไม่มีทางเลย
ครับ
งั้นระยะเวลาต้องพูดใน2มิตินี้ด้วย
อืม ก็คือในระหว่างวันแล้วก็ในระยะยาว
นะคะ ใช่
ใช่ไหมครับ
ซึ่งไม่ควรก็อย่างที่คลิปเขาบอกอะค่ะว่า ไม่ควรเกิน2สัปดาห์นี้มากที่สุดละ แล้วเขาก็แถมท้ายว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้ครูเนี่ยชอบตั้งมุมยาวเนี่ย เพราะว่าหนึ่งไปซื้อมาแพงมั่ง
อืมอ๋อใช่ใช่
ทำซะสวยเลย
ครับ
แล้วก็เสียดายสิ ทำตั้งนานกว่าจะได้มาอย่างนี้ก็อยากจะเก็บไว้นานๆ
ครับ
เดือนหนึ่งก็ยังดีนะ สมกับราคาที่ลงไป
<laughs> อ๋อครับ
แต่ แต่มันไม่ใช่สำหรับเด็กอะค่ะ
อือฮึ
ถ้าเราเริ่มต้นว่าเราจะฟังเด็กอย่างแท้จริงเนี่ย เด็กเขาเล่นไม่นาน เขาก็เลยเสนอว่าอย่าใช้ของแพง
ครับ
ใช้ของรีไซเคิลของเหลือใช้ที่บ้านเนี่ยเราก็จะไม่เสียดาย
แสดงว่ามันต้องมีสัญญาณบางอย่างที่บ่งบอกว่า เนี่ย ระยะเวลาของบทบาทสมมุติเนี่ยเริ่มจะหมดลงแล้วนะฮะ
ใช
ใช่ไหมครับ
่
สัญญาณที่ว่านั้นมันคืออะไรครับอาจารย์ความสนใจของเด็กๆหรือว่า
ก็ เช่นจำนวนผู้เล่นน้อยลง จะเหลือแต่ขาประจำ <laughs> หรืออาจจะเป็นเรื่องของระยะเวลาในการเล่นก็สั้นลงอีก
<laughs> ฮะ
เขาไปเล่นแป๊บๆ หรือไปเพราะครูบอกแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนละ
อืม
แต่การเปลี่ยนอย่างที่โอเกริ่นไว้ตอนต้นนะคะ
ครับ
การเปลี่ยนต้องมาจากความสนใจของเด็ก
อืม
ไม่ใช่ความสนใจของครู
ครับ
<laughs> เพราะว่า
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน
ไม่งั้นครูก็เล่นอยู่คนเดียว
<laughs> อ๋อจากเด็กๆเล่นกลายเป็นครูเล่นแทนนะฮะ
ก็อาจถ้าเกิดหมดเรื่องที่จะเรียนอันนี้แล้ว เราก็มาคุยกันใหม่เนาะว่าอ่ะ เราจะอยากทำอะไรกันอีก ก็เริ่มต้นจากเด็กๆอีก
ครับ และจากที่ทั้งหมดเราได้คุยกันมานะครับเราจะเห็นว่าการเล่นนั้นเป็นธรรมชาติของเด็กๆแต่ที่สำคัญนั้นคือคุณครูและผู้ใหญ่ครับต้องกล้าที่จะเปิดใจรับฟังความรู้สึกความต้องการของเด็กๆที่แท้จริงและในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับขอบคุณครับ เวลาของทางรายการของเราได้หมดลงแล้วครับเราทั้ง3คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ